นโยบายโครงการรับจำนำข้าวเปลือก แล้วก็นโยบายเรื่องโครงการพักชำระหนี้ ในเขตพื้นที่สำนักงานจังหวัดมุกดาหารนั้นก็ก็มีการดำเนินการได้มีความคืบหน้า ตามสมควรทีเดียว เพราะว่าเรื่องนี้นั้นเนี่ยทางธกสเอง ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการที่จะไป ช่วยเหลือเกษตรกร พ่อแม่พี่น้องที่ ประกอบอาชีพการเกษตร เนื่องจากว่า ในช่วง การทำการเกษตรนั้นเนี่ย ก็จะมีประเด็นปัญหาเรื่องของการที่จะขายข้าวไม่ค่อยได้ราคา เมื่อถึงฤดูเก็บเกี่ยวแล้วนั้นเนี่ยข้าวก็อาจจะออกมาค่อนข้างมากทำให้ราคานั้นตกต่ำลง การมีมาตรการในเรื่องของการจัดทำโครงการรับจำนำข้าวเปลือกนั้นเนี่ย ก็เป็นมาตรการของการเข้าไปแทรกแซง ตลาดในแง่ของการที่จะชะลอการที่จะเอาผลผลิตไปสู่ตลาดทำให้ราคามัน ไม่ได้ราคาที่ที่สูงนัก ก็เป็นเรื่องที่ธนาคารเองก็เข้าไปร่วมดำเนินการ แล้วก็เป็นการดำเนินการโครงการรับจำนำนั้นเนี่ยเราเริ่มตั้งแต่ เจ็ด ตุลาห้าสี่ แล้วก็จะสิ้นสุดประมาณ ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ห้าห้า นี้ ซึ่งในส่วนผลการดำเนินงานโดยภาพรวมนั้นเนี่ยก็ใกล้ที่จะปิดช่วงของโครงการแล้วก็มี การรับจำนำเข้าไปเป็นจำนวนที่ค่อนข้างมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในพื้นที่นี้นั้นเนี่ย ก็จะสามารถดำเนินการไปได้ ถึง เจ็ดพันสี่ร้อย กว่าตันด้วยกันตั้งแต่ สามสิบเอ็ด มีนา เรื่อยมาจนถึง สามสิบเอ็ด มีนานะครับ เป็นจำนวนเงินประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบสาม ล้านบาท ซึ่งได้มีการรับจำนำไป ก็แยกตามประเภทต่างๆ คือข้าวหอมมะลิประมาณสอง เอ่อ เจ็ดพันหนึ่งร้อยยี่สิบสอง ตันด้วยกัน ก็เป็นเงินประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ด ล้าน ส่วนข้าวเปลือกเหนียวนั้นก็มีไม่มากนัก ก็มีเพียงแค่ประมาณ สามร้อยสามสิบ กว่าตันเท่านั้นเอง ก็ประมาณ ห้าล้านสอง นะครับ การดำเนินการในการรับจำนำนี้นั้นเนี่ย ก็จะมีทำอยู่ด้วยกันสองลักษณะ คือการจำนำโดยใบประทวน กับการจำนำ โดย ยุ้งฉางนะครับ ที่เกษตรกรได้มีการจำนำนะครับ แต่ว่าในส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะ เน้นไปที่การทำจำนำประทวน ก็จะมีการให้เกษตรกรเนี่ยนำข้าวไปผ่านในจุดรับจำนำที่โรงสีเพื่อที่จะนำไปสู่การแปร สีแปรต่อไปนะครับแต่ทางธนาคารเองก็ได้เปิดโอกาสให้สามารถที่แสดงความประสงค์ได้ทางไปรษณีย์ที่จะเข้าร่วมโครงการนะครับ เราก็เชื่อว่าการดำเนินงานสองโครงการนี้นั้นเนี่ยก็จะเป็นประโยชน์กับเกษตรกร ทั้งในแง่ของการที่จะช่วยเรื่องด้านการตลาดให้สามารถเพิ่มรายได้ในการที่จะขายผลผลิตโดยการมีโครงการรับจำนำข้าวเปลือกเข้ามารองรับในช่วงหนึ่ง ส่วนกรณีรายที่มีภาระปัญหาหนี้สินมาก ก็จะสามารถเข้าร่วมในการที่จะพักชำระหนี้ไปช่วงระยะเวลา สาม ปี แล้วก็มีการฟื้นฟูเพื่อให้สามารถกลับมาฟื้นคืนขึ้นมาได้